สวัสดีซี่สุผู้สุขคนครับผม มื้อนี้นำหาสร้าง เอ้ยเซียนโอเนาะพี่น้องเนาะตามหาเซียนโอเพิ่นมางานบวชเนาะพี่น้องเพิ่นไปบวชมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปงานบวชมา มาตามมาซ้ำโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องว่าเซียนโอเพิ่นสิเน้นย้ำให้ตัวใดได้อพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้วันที่สิบสี่แล้ว อ่ะเซียนโอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้นำหาไปทาไปทาอยู่วัดเต้าเศร้าพุ่นดิ
งานบวชหลาน
อือ ไปทาอยู่วัดเต้าเศร้าพุ่น
งานบวชหลาน
เออคันบ่ ปูว่า ปูว่าทาอยู่นี่ล่ะทาอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวก็มาไปบวชงานบวชข้าวเดียวว่าซั่น
โอ้ยไปตั้งแต่เก้าโมง
อืม
ก็สิเลี้ยวเนาะ
หัวตะมา
อ่าก็มา แต่ว่าซุ่มหนึ่งก็ไปส่ง
ไป
ไว้กุฏิแล้ว
ส่งกุฏิ
เฮ็ดแล้ว
อ่ะพี่น้องค่ะแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ นำหาเซียนโอ ไปงานบวชมา งานบวชหลาน อันเซียนโอเพิ่นแปลตำราอยู่ เพิ่นแปลตำราเพิ่นอยู่แปล คัมภีร์เพิ่นอยู่ เอาพี่น้องมาตามแนวทางของเซียนโอโค้งสุดท้าย เอฟ ซี ถาม คือบ่ไปตามโค้งสุดท้ายเซียนโอแนวซั่น เอฟ ซี เพิ่นว่า โอ้ตำราไหม คัมภีร์ไหม เก็บเก็บอย่างดีเลย เก็บอย่างดีหลักฐาน อ่ามาเบิ่งน้ำกัน
การโอ้ยให้ตัวใดมันนี่เอา
มาเบิ่งน้ำกันอา อาจารย์โอพอดีเด็ดเด่นให้ตัวใด
งวดนี้ติ
ครับงวดนี้ละ โอ้หา โอ้ส้นหาหลายหาส้นหลายเนาะ หาไหม
อืม
เออหากับหลายสองกับหลายตน
อืม
เด่นหากับสองบ่
คืออยู่ที่ที่
เนาะ
อืม
ครับมามา มามาเบิ่งอาจารย์เพิ่น
เอออาจารย์
สิตรงกับปูให้มาบ่เอา
แมน เอาของเซียนบอก
เอาปูให้ตัวใด ปูให้ตัวใดว่าอันเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังเลย
เพิ่นให้มาตัวใดแน่บอกเพิ่นแน่
ปูเพิ่นให้ตัวใดแม่
ศูนย์สาม
อืม
ฮะ
ศูนย์สามสามศูนย์นี่ล่ะ
อืม
โอ้สามศูนย์ศูนย์สามเอ้าพี่น้องฟังเอาเด้อเลขฝาก
เลขฝากเลขฝากเดินฝาก
ปู ครับเลขฝาก
ไปบวชมา
เออไปบวชมาเพิ่นให้สามศูนย์ศูนย์สาม
เพิ่นว่าอิหยังให้สามร้อยเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นว่าสามร้อยเออก็สามศูนย์ศูนย์สามเหรอ
เพิ่นว่าพูดว่าคนถาตั้งสามร้อยเพิ่นว่าสิทั้งที่คนไปบ่พอเศร้า
โอ้คนไปบ่พอเศร้าแต่เพิ่นว่าคนสามร้อยโอ้
ศูนย์บ่มา
อยู่บ่มา
โอ้ศูนย์โอ้คือเว้าจังซั่นเนาะบัดเนาะ
ศูนย์ตัวเดียวบ่มา
เนี่ยบ่มาบ่
เออว่าศูนย์ตัวเดียวบ่มากคือ คือ
คือวางซะเนาะเซียนเนาะ
บาด
สามกะ
ฉันบ่มาบ่ครับ
สาม
สามก็บ่มา
มาบ่ เอาเซียน
หลักร้อย
นี่
โอ้สาม
ยังมาอยู่ยัง
สามเป็นหลักร้อย
เห็นบ่เห็น
มาอยู่ ยังมาอยู่
สาม
อย่างน้อยๆก็ยังมา
สามหลักร้อย
มาอยู่มาอยู่ มาอยู่มาได้หลักร้อยเออหลักสามอ่ะ
กับเราว่าสามบวกเจ็ดเราว่าอันนี้สาม
สาม สามสามเจ็ดเนาะ
สามบวกเจ็ดเราว่า
เห็นบ่นี่
สามบวกเจ็ด
หลักร้อยมีศูนย์มีสาม
โอ้
หลักร้อยไม่ศูนย์ไม่สาม
โอ้หลัก
เอาชิ้นเซียนเด้อ
หลักร้อยเป็นได้ศูนย์กับสาม
โอ้ เพิ่นเพิ่นเขาจักงวดแล้ว
บ่งวดมื้อหนึงบ่เข้า
ที่ก็มีงวดเขางวดเตะละที่
งวดมื้อหนึงเพิ่นให้หกสองแหม แต่เลขวิ่งเพิ่นให้
โอ้ยยายผีบ้า
มันเป็นน้ำเจ้าของซื้อ
แต่เลขวิ่งเพิ่นให้หกหนึ่ง
เจ้าก็มาฟอนได้ยายเจ้าก็มาฟอนไฟใหม่บอกเขาตาเขาเป็นสั่นไง
อืม อืมตัวใดแน่บาดนี้
เขาไฟไปบอกเขาว่าจะรู้ไหมเขาว่ามันไปไหนอีก กูเจ้าก็มายัวไม่ไล่เอาน้ำสาด
หาตัวนี่มาเบิดทั้งบนทั้งล่างเลยนี่ส่ง
อืม
โอ้เลขวิ่งมีหาตัวบ่
เนี่ย
ที่ให้ไปเมื่อไหร่นี้
เออแม่นอยู่
ห้าสองสองห้านี่ตัว
คือหมด
โน้ตัวใดแน่ล่ะลุง
เอาเพิ่นสิจัดให้
อืมตอนนี้เป็นได้
อ่ะพี่น้องแกล้งอยู่เนาะแต่เว้นมันซอง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปด
แต่หนึ่งนี่ยังสูสีอยู่นี่หนึ่งกับมาตัวเดียวนี่
อืมหนึ่งมาตัวเดียวหนึ่งกับมาบ่ได้ หนึ่งอ่อนติ
ตัวเพิ่มดินี่
ตัวเพิ่มจังไดตัวกันนั่นบ่
เออตัวกัน ตัวสุดท้าย
อันนี้บนอันนี้เป็นบนล่างเนาะ
อืมบนล่าง
บนล่าง
แต่ว่าเดี๋ยวก็เจ้ากลับออกหรอก
เออแม่นบนล่างกลับ กลับตัวด้วยล่ะ อืมสองเจ็ด
เลขวิ่งก็คือเก่า
เลขวิ่งวิ่งตัวไหนเลขวิ่ง
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดตัวเดียววะ
อืมตัวเดียวว่าสองตัวคือเก่า
ก็เจ็ดกับหยัง
วิ่งเจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้า โอ้ยว่าเด้อ คันบ่ครบบ่เห็นบอกเก้าก็ยังมาสี่งวดติดเจ็ดมันยังพันได้ครบสี่ได้เจ็ด
เอาเขียนแล้วนะเจ้า
เออเดี๋ยวเขียนสิเขียนเสื้อดอกบาดเขียนวันที่ดอก เอ้า ขีดตัวมักให้แน่น่ะ
ตัวชอบ
อืม บ่ต้องกลมก็ได้ขีดเส้นใต้เอาก็ได้แก้เคล็ดนะ เมื่อมื้อนึงนั่น กลมสองหก มันบ่ออก โอ้ยังมักยังมักตัวเก่าตัวเดิมอยู่เนาะ ตัวอันเจ็ดแปดตะปล่อยตะตองวด บ่เปลี่ยนตัวนี้เลขตัวเน้นนี่ ตัวเก่าตัวเดิมตัวนี้
เก่าตัวเดิม
เออตัวเก่าตัวเดิม บ่มีเน้นบ่มีบ่มีเปลี่ยนแปลง บ่เปลี่ยนแปลงหยัง ทับกันเลย วันที่ เดี๋ยวเรา อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ มาแล้วโค้งสุดท้ายของเซียนโอเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบหก พฤษภาสองห้าหกเจ็ด บนล่างวิ่งลูดเจ็ด กับเก้าเจ็ดกับเก้า บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งบ่มีตัวเน้นเพราะว่าเพิ่นมามักทั้งสองตัว ส่วนจับคู่บนล่างบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องจับคู่บนล่าง เก้าเจ็ด เก้าห้า ห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดแปด สองเจ็ดเด้อพี่น้อง สองเจ็ด เลขบ่หลายคู่เด้อพี่น้องหกคู่หกหางบ่หลาย บนล่างตัวเน้นก็คือเก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดกับเจ็ดแปดตัวเน้นตัวเด่นขีดเส้นใต้สีแดงพี่น้องบ่กลมงวดที่แล้วกลมสองหก มันบ่ออก งวดนี้เอาขีดเส้นใต้เอาบาทนี้เอา
เพราะว่ามัน เลขตัวนี้มันไปบนล่างได้เลย
อ่าโอ้บนล่างได้เนาะ บนล่างไปกลับด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งบ่มักกะผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันบ่มักกะผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
แต่ซื้อลอตเตอรี่ไปหาใบแล้ว
เก้าเจ็ดน่ะ ปาลอตเตอรี่เก้าเจ็ดห้าใบล่ะ โอ้ให้มาได้เก้าเจ็ดล่าง
กับตัวนี้
กับกับห้าแปดอืมกับห้าแปดได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจัดลอตเตอรี่เก้าเจ็ดกับห้าแปดได้อพี่น้องเด้อเอา ให้พี่น้องเฮามันๆแห้งๆปังๆกันอ่ะขอบคุณหลายๆเช่นโอขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
เพราะว่า